Super Baker วันนี้เราจะกลับไปทำเป็นคัพเค้กหรือแบบชิฟฟ่อนเค้กฝอยทอง เดี๋ยวมาดูกันว่าที่ Super Baker จะมีวัตถุดิบครบไหม เธอดูเขามีเนยเค็ม เนยเค็มเนยจืด ขายเป็นแบบ 5 กิโลอะคือกล่องใหญ่มาก นี่ดูหลายขนาดเลยคือพระเอกของเราวันนี้ก็คือฝอยทอง นี่ฝอยทองนะ รส นี่แป้งครัวซองสำเร็จรูปก็มี ที่เป็นวาฟเฟิลสำเร็จรูปก็มีเจอไส้อีกแล้ว ไส้กวนต่างๆ ชิฟฟ่อนมันจะเป็นเนื้อแป้งเบาๆเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้แป้ง เค้กเนื้อละเอียดแล้วกันนะรส BoxJourney นะ มีเซลล์สาว ด้านนี้ก็คือจะเป็นไซรัปหมดเลย นี่ไซรัป ดูอะไรตกแต่งด้านหน้านิดหน่อย เราไม่ได้ทำเป็นอาชีพนะทุกคนต้องบอกไว้ก่อนเราใช้จินตนาการสำคัญนะคะ ในการทำเค้ก เราต้องใส่กลิ่นวานิลลาลงไปด้วยนะคะทุกคนแบบ มันจะเจอเลยนะ มัน เขินก็อย่างที่บอกนะทุกคนเวลาทำขนมหรือทำของขวัญอะไรขายแบบเนี้ย packaging ค่อนข้างสำคัญ ไม่ใช่ค่อนข้าง มันสำคัญมากเค้กเขาก็มีหลายขนาดให้เลือกเลยนะทุกคน แบบหนึ่งชิ้นแบบนี้นะ เป็นแบบปอนด์อย่างนี้ก็มี ทรงบ้าน
ใครที่อยู่แถวจอมทองเนี่ยหรือว่าฝั่งธนเนี่ยมาได้เลยนะที่ร้าน Super Baker
การจ่ายตังค์เขาก็จะเป็นแคชเชียร์นะ มี2แคชเชียร์เลย สวัสดีค่ะ
ของเขาครบจริงๆ แถมมีลานจอดรถใหญ่มาก พี่ๆพนักงานเนี่ยก็บริการดีและร้านเนี่ยโหใหม่เอี่ยมเลย ที่สำคัญที่นี่เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด เปิดตั้งแต่6โมงเช้าปิด1ทุ่มชีเสิร์ฟมากเธอ ครบจบของโลก packaging แล้วก็เบเกอรี่จริงๆที่นี่ มากันเยอะๆนะ